สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเนาะวันนี้อยู่กับช่องคุณยายน้องใบหม่อนกันอีก เช่นเคยใช่ไหม
จ้ะ
โอเควันนี้มารีวิวกระปุกออมสินเนาะวันนี้มีตัวช่วยคือนี่
จ้ะ
บาร์บี้
จ้ะ
บาร์บี้กระโปรง ชมพู โอเคมาเริ่มกันอันแรกเลย อันนี้คือในบ้านทั้งหมดที่มี นี่อันแรกคือ
พูดให้ชัดๆนะจ๊ะ
ค่ะ
จ้ะ
อันแรกคือ อันนี้เห็นไหม เป็นเหมือน รถเมล์
จ้ะ
สีชมพูอันนี้เป็นของออมสิน ได้มาจากโรงเรียนนี่เหมือนกันทั้งสองอัน โอเค
รถโรงเรียนไม่ใช่
เหมือนกัน
บอกให้เรียนเฉย
ต่อไปเป็น อันที่แรกเป็นหมาจะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้แต่คือมันได้มากับเจลลี่ตอนป.3 แต่มันก็จะพังๆหน่อยมีเหรียญด้วยอย่างนี้นี่ ก็ออมๆกันไว้ ต่อไปเป็นบ้านปราสาทเจ้าหญิงนี่เป็นบ้านปราสาทเจ้าหญิงมี ที่หยอดเหรียญตรงนี้ด้วย โอเค ต่อไปเป็น กวางใช่ไหมอ่ะ เป็น
ลาลูก
ลาและกวางค่ะ
ตัว
กวาง
ฮะ
กวาง กวางตัวลูก
เหรอ
กวาง มีเขา น่าจะเป็น <laughs> กวางก็กวาง
จ้ะจ้ะ
เป็นกวาง ของออมสินอันนี้ได้มาจากโรงเรียนเมื่อป.4 นี่มีสองอัน สวยมากต่อไปเป็น อันนี้ได้มาจาก ของขวัญ วันปีใหม่เหมือนกันจากเพื่อนป.4 มีเจลลี่เหมือนกัน งานวัด นี่มีอันนี้ด้วยเก็บสวยๆงามกันไป โอเคต่อไปเป็นบ้านคุณกระต่าย หิมะเหรอ
จ้ะ
สวยมาก มันมีกระต่ายสองตัวด้วยนี่มีกระต่ายสองตัว มีบ้านน่าจะเป็นสองชั้น รายละเอียดก็ดี ดีมากอะ ต่อไปเป็น เรียกอ่างดีหรือเรียกโอ่งดี
โอ่งลูก โอ่งไว้เก็บตังค์
เป็นโอ่งที่มีตังค์ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนโอ้มีแบงค์20 <laughs> มีแบงค์20ด้วย
เทออกให้ดูก็ได้
ดูดิ
มีแบงค์ร้อยด้วยยายใส่ไว้
โอ้เยอะดีนะเยอะอะยังไม่หมดเลยอ่ะ โอเคใส่ดีกว่าจะตังค์หาย ดูดีกว่ามีในนี้อีกเท่าไหร่ เยอะ เยอะ เป็นพัน นี่ดูเยอะมาก เดี๋ยวนะถอดออกใส่เก็บเข้าใส่ไปก่อนเดี๋ยวมีพัดลมอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมันปลิว โอเค ต่อไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
หม้อหุงข้าว
หม้อข้าว
หม้อหุงข้าว
กระปุก หม้อหุงข้าวกระปุกออมสิน
จ้ะ
<laughs> อันนี้เหมือน
ยายซื้อมานานแล้ว
นานมากตอนเด็กๆอ่ะ น่าจะใช่
จ้ะ
อันนี้เหมือนแนวธีม อวกาศหรือธีมหุ่นยนต์ก็ไม่รู้ ต่อไปเป็น ออมสินแบบนี้ เป็นลายครูกับนักเรียนเวลาเรียนเนาะนี่ สวยมาก เป็นสีชมพูมีสองอัน ต่อไปเป็น นี่ อันแรกเป็นลายกระต่ายกับหมีน้อย อันนี้นานแล้วนะใช่ไหม
จ้ะ
นานมาก
ตั้งแต่อนุบาลของใบหม่อน
อันนี้ของ น้องชาย
อันนี้น่าจะบ้านเห็ด
ของหนู บ้านเห็ด
บ้านเห็ด
เหมือน บ้านเห็ด
เห็ด
เห็ด
<laughs> พูดชัด
โทษโทษ โอเคนี่แบบนี้คือสวยมาก
ๆบอกว่าหนูพูด ตัวสะกดไม่ค่อยชัด
ไม่ชอบสองตัวแค่นั้นแหละ
<laughs>
นี่
ต้องพยายามให้ชัดๆลูก
หมดแล้ว
จ้าหมดแล้วเหรอลูกเหรอ
โอเคก็จบเรื่องกระปุกออมสินที่เรามีทั้งหมดในบ้านนี้แล้วเนาะอย่าบอกทุกคนว่าให้รณรงค์ในการออมเงินอะไรไว้เนาะใช้ในยามจำเป็นนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินก็ไม่มีอะไรซื้อได้
ไม่มีซื้ออะไรกินได้
ไม่มีซื้ออะไรกินได้เนาะ
แต่
โอเค
ตอนนี้ก็อยู่กับยายด้วยเนาะ
อยู่กับ คุณยายเจ้าของช่องนะ
จ้ะ
โอเคถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะไปก่อนละบ๊ายบาย